วันนี้มาสวดมนต์นะคะ ที่ศาลปู่โพธิ์สะฮาด
โอ้ห่มผ้ายายแฟบเอ้ยไปอีกกันเด้อ
จิ้ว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 อีแม่อีแม่
แม่มันจะเดี๋ยว
จะแม่นไก่เนาะเพิ่นว่าอันอยู่ใส่มาขี้ตมหลายแท้ว่าซั่นว่า มาขี้ตมหลายแท้อยู่ใส
ยายมีรถข้างหลังนะคะ
่
รอค่ะ
รอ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 
รอ
ให้เพื่อนไปก่อนให้เพื่อนไปก่อน
กะว่าจะไม่ขึ้นนะเนี่ย ต้องลงก่อนนะ ลงยูก่อน
ลงยูก่อน
ลงยูก่อนนะ
ว่าแม่นรถสอบเนี่ย
อันคือไปสั่นละ
ยูขึ้นมาเนี่ย
เอา
ขาหนูบ่ดียายบุญยูเลยข่อยขาเจ็บ
บอลรถคันมาก่อน ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วมา มึงคือขี่ซ่าได้กว่าเดี๋ยวนี้
หูบ่ข่อยฟ้าวว่าติ
ฮะ โอ้ขี่ไปอยู่ ขนาดเขาวันนั้นเขาเลี้ยวมันลงคันเขาบ่เร่งมันก็บ่ขึ้น
เลยเลยเลย เลยเลยเลย
เดี๋ยวมันเป็นภาคของมันอ่ะกูน่ะ
เออเออโขกหัว
อ่า เอาความขึ้นป้าบุญ
รอรอรอไม่บุญรอไม่บุญ
โอ้ย รถส่วนตัวนี่เนาะ
สิพากันไปยังเนี่ย สิพากันไปยัง
อ่ะไปสวดมนต์ที่ศาลเจ้าบ้านปู่โพสหาดค่ะศาลเจ้าบ้านบ้านนโมงค่ะ
เบ้วัด
ที่เดิมนะคะ ที่เดิมที่เดิมที่เดิม ทางยังเป็นขี้ตมอยู่
เบ้
โอ้โอ้
มาเก็บไว้ละเมื่อวานเนี่ย
เออ
ว่าหนทางอ่ะเมื่อวานยังเป็นให้คนนี้เนี่ย
โอ้ยตมหลาย
โอ้ยปู่เอ้ยโซกให้มาให้ได้เงินได้หลายเลยมาปูถนนเนา
ปูเอ้ยสาม
เอาว่า
ะ
โตตรงได้ปูเด้อ
กันละ
เอาขี้หินมาใส่หนทาง
ให้โชคให้มาหลายๆรางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อเป็นค้อนกรีดมาแล้วแหละบ่ปูอันนั่นแหละ
เอ้ยตายจะเป็นปันนี้ลูกหลาน
เอาค้อนกรีดใส่แล้วแหละรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
เป็นปันนี้ลูกหลาน
เจอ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  ขี้ตม โอ้ยขี้ตมขี้ตม โอ้ยขี้ตมขี้ตม
สุดยอดสุดยอดรถนี่สุดยอด
โอ้ยรถแม่ข่อยสาธุเด้อแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
นี่แส
โอ้บ่แม่น
น้อง
รถแม่ดองกัน
แม่ดองแม่ดอง
โอ้ยหลงกันน่ะมาแค่นี้
<laughs> ถึงแล้วค่ะ
มาแค่นี้ก็หลงกันนี่
ถึงแล้วค่ะ